สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Update Pitstop วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับมอเตอร์ไซค์ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในวงการสองล้อ นั่นคือ Harley Davidson เอ็กซ์ ห้าร้อย หรือที่บางคนเรียกกันว่า Night Wolf เอ็กซ์ ห้าร้อย มาดูกันว่าเจ้าเครื่องยนต์ขนาดกลางคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง Harley Davidson เอ็กซ์ ห้าร้อย เป็นผลลัพธ์จากความร่วมมือระหว่าง Harley Davidson กับ คิว เจ Motor ของจีน โดยใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ Benelli Leoncino ห้าร้อย ซึ่งหมายความว่า เอ็กซ์ ห้าร้อย ใช้เครื่องยนต์ Parallel Twin ขนาด ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุด สี่สิบเจ็ด แรงม้าและแรงบิด สี่สิบหก นิวตันเมตรที่ หกพัน รอบต่อนาที การออกแบบของ เอ็กซ์ ห้าร้อย ได้รับแรงบันดาลใจจากกลุ่ม Sportster ของ Harley Davidson โดยมีถังน้ำมันทรงกลมไฟหน้าเลดทรงกลมและท้ายสั้นที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและทันสมัย โครงสร้างตัวถังเป็นแบบท่อเหล็กถัก Tubular Steel Trellis ที่ให้ความแข็งแรงและน้ำหนักเบา ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้คอัพแบบ Inverted ขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร ที่สามารถปรับระดับได้ส่วนด้านหลังเป็นโช้คอัพเดี่ยวที่สามารถปรับระดับการยุบตัวและการคืนตัวได้เช่นกัน ล้อหน้าและหลังเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วพร้อมยาง Maxxis Supermax เอส ที ขนาดเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบส่วนเจ็ดสิบ แซด อาร์ สิบเจ็ด ด้านหน้า และเศษ หนึ่งร้อยหกสิบส่วนหกสิบ แซด อาร์ สิบเจ็ด ด้านหลัง ระบบเบรกประกอบด้วยดิสเบรกคู่ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิปเปอร์ สี่ ลูกสูบด้านหน้า และดิสเบรกเดี่ยวขนาด สองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิปเปอร์ หนึ่ง ลูกสูบด้านหลังทั้งสองระบบมาพร้อมกับ เอ บี เอส เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ เอ็กซ์ ห้าร้อย มีน้ำหนักรวมของเหลวอยู่ที่ สองร้อยแปด กิโลกรัม ความสูงเบาะนั่งอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ขับขี่ที่มีความสูงปานกลางถึงสูง ถังน้ำมันมีความจุ สิบสาม ลิตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางระยะกลาง แม้ว่า เอ็กซ์ ห้าร้อย จะใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ Benelli Leoncino ห้าร้อย แต่ Harley-Davidson ได้ปรับแต่งรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับเอกลักษณ์ของแบรนด์ เช่นการออกแบบไฟหน้าไฟท้ายและท่อไอเสียแบบ สอง ไอ เอ็น หนึ่ง ที่ให้เสียงทุ้มลึกตามสไตล์ของ Harley-Davidson สำหรับผู้ที่มองหามอเตอร์ไซค์ขนาดกลางที่มีสมรรถนะดี การออกแบบที่โดดเด่นและราคาที่เข้าถึงได้ Harley-Davidson เอ็กซ์ ห้าร้อย ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการเข้าสู่โลกของ Harley-Davidson ด้วยงบประมาณที่ไม่สูงมาก อย่างไรก็ตามควรทราบว่า เอ็กซ์ ห้าร้อย ยังไม่มีการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย หากคุณสนใจอาจต้องติดตามข่าวสารจากตัวแทนจำหน่ายหรือผู้นำเข้าอิสระในอนาคต ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง The Update Pitstop เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ